กิจกรรมร้านสินค้าหายาก กิจกรรมง่ายๆ แต่ว่าห้ามพลาดแม้แต่วันเดียวเลยครับ คุยแค่วันละนิดก็ได้รางวัลแล้ว ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผม นี่เลยครับสำหรับกิจกรรมร้านสินค้าหายากนะครับ เงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อนๆจะต้องมีแรงผจญภัยอยู่ที่ 12 ขึ้นไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกันนะครับผมใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะ ร้าน RICHMAN SHOP เนี่ยเขาเติมผ่าน UID ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องให้ ID Password เลย ID ของเราจะปลอดภัยแน่นอน 100% ครับผม ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผมกิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะครับ ในวันแรกเราไม่รอช้ากันดีกว่าไปเริ่มกันเลยครับ ก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมเนาะแล้วก็กดไปที่ตำแหน่งพ่อค้าครับผมพ่อค้าในวันแรกเขาก็อยู่ที่มอนสเตดนะ เราก็วิ่งไปคุยได้เลยครับ คุณพ่อค้า Liben นะครับผมจริงๆเราเจอเขามาหลายรอบแล้วนะ รอบนี้เขาโดนเรียกตัวมาเฉพาะกิจมากๆเลยนะครับ คุยกับเขาสักหน่อย เจ้าเพื่อนตัวน้อยเจอกันอีกแล้วนะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางการค้าของซูเมรุค่อนข้างมั่นคง คนนี้เขาเป็นคนที่มาจากซูเมรุนะครับผม เขาถามเราด้วย เธอเคยไปเซียวหญิงวิลเลจหรือเปล่า ไม่เคยอะ ชื่อไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ เป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของหลี่เย่ มีชานมดอกไม้อร่อยนะ ถ้าว่างก็อย่าลืมไปนะทำไมอยู่ดีๆพูดเรื่องนี้ เพราะว่าฉันกำลังคำนวณอยู่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นที่ที่เป็นเส้นทางไปสู่ฟอร์เทนครับผม โอ้ย นี่เขาแอบมาบอกใบ้เราครับว่าเส้นทางไปสู่ฟอร์เทนไปทางนั้นนะ ทางเหนือของหลี่เย่ครับ และยังบอกข้อมูลกับเราอีกว่าฟังชนะตอนนี้เนี่ยซูเมรุอันตรายมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้อย่าไปเลย เธอเอาตัวไม่รอดหรอก โอ้โห ก็แอบขู่เราไว้นิดนึงนะครับ ซึ่งซูเมรุจะเป็นเมืองถัดไปที่เรากำลังจะไปกันนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาถึงการค้าขายกับเขาในวันนี้นะครับผม สิ่งที่เขาต้องการในวันนี้ โดยในแต่ละวันนะครับ เขาจะมีวัสดุที่ต้องการเล็กๆน้อยๆนะครับผม เราก็สามารถกดแลกเปลี่ยนกับเขาเพื่อแลกรับ 40 Primogems นะก็กดยืนยันการแลกเปลี่ยนในแต่ละวันแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งแอบบอกนิดนึงว่าตัวของกล่องตัวนี้นะครับ จะมีกล่องอยู่หลายแบบเลย กล่องไฟ กล่องไฟฟ้า กล่องไม้นะครับผม กล่องน้ำแข็ง กล่องหิน กล่องน้ำ กล่องลม ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยจะมีตัวของรางวัลที่แตกต่างกันนะ แต่ในส่วนของเพชรเนี่ยจะได้เท่ากันทั้งหมดนะครับ และเพื่อนๆสามารถไปคุยในบ้านของเพื่อนคนอื่นได้เพื่อรับของรางวัลอื่นๆ อย่างเช่นช่วงนี้เพื่อนๆกำลังต้องการเงิน เพื่อนๆก็ลองไปตามหาเพื่อนๆที่มีกล่องน้ำแข็ง แล้วก็เข้าบ้านเขาไปกดแลกกิจกรรมในนั้นได้ แต่จะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อวันนะครับ ถ้าแลกในบ้านตัวเองแล้วก็ไปแลกในบ้านเพื่อนไม่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามากดยืนยันการแลกเปลี่ยนกันเลยสำหรับกล่องน้ำแข็งในวันแรกของผมนะครับ กดยืนยัน อ่ะก็เรียบร้อยครับ 40 Primogem ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมทุกคน กิจกรรมนี้ให้เพื่อนๆมาทำทุกวันนะครับ 7 วันห้ามพลาดแม้แต่วันเดียวเลย ถ้าทำครบ 7 วันก็กลายเป็น 7 4 28 280 เพชรนะครับ แล้วมีความคืบหน้าทั้งหมด 1/5 แบบนี้ เราสามารถมากดรับกล่องมหัศจรรย์ตัวนี้ บวกกับอีกกล่อง 100 เพชร ก็รวมแล้วเป็น 380 เพชรด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้พลาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาคุยกับคุณลุง Liben กันนะครับผม นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมแล้วครับผม และนี่ก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายของ patch 2.6 ช่วงที่ 2 แล้วนะครับผม ถัดไปเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงที่ 3 ที่ถูกขยายออกมา ซึ่งขยายไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ยังต่ำผมว่า 4 อาทิตย์แน่นอน สู้ๆนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 63,256 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.